ผมเตรียมมาก่อนนะครับผม เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า บ้านอาถรรพ์ ใครอยู่เป็นตุย เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่ย้ายมาอยู่บ้านไม้เก่า ในจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่ยุค 40 มีความเก่ามาก แต่เนื่องจาก ราคาถูก ครอบครัวจึงตัดสินใจซื้อบ้านนะครับซึ่งตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำ และล้อมด้วยป่าเล็กๆนะครับ ช่วงแรก ทุกอย่างก็แลดูปกติดี ครอบครัวที่ย้ายเข้ามาอยู่ ก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน แต่เพียงไม่กี่วันเท่านั้น เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เช่น ประตูห้องบางบานเปิดปิดเอง เสียงฝีเท้าเดินบนชั้นบน แม้บนบ้าน ไม่มีใครอยู่ แล้วบางคราวก็ได้มีเสียงกระซิบ ที่มองไม่เห็นว่าใครเป็นคนพูด คืนแรกนะครับที่พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ บ้านเริ่มเย็นผิดปกติ แม้จะเปิดเตาผิงก็ยังหนาว นะครับจะหนาวเย็นกว่าปกติ ลูกสาวของเขาวัย8 ขวบ บอกว่า มีผู้หญิงแก่ๆยืนอยู่มุมห้อง และพูดว่า ออกไปซะ พ่อแม่ฟังแล้วไม่เชื่อ จนกระทั่ง กลางคืน เสียงกระจกแตกเอง2 ครั้ง เร่ง เร่ง โดยไม่มีสาเหตุ เพื่อนบ้านที่อยู่มาเก่าแล้วเล่าว่า บ้านหลังนี้ เคยมีคนเสียชีวิตอย่างรุนแรงหลายครั้ง ทั้งจากโรคระบาด และอุบัติเหตุ รวมถึงเรื่องผีเด็กเล็ก ที่เคยเล่นในบ้าน ทำให้คนสมัยก่อน หลีกเลี่ยง หลังจากครอบครัวนี้ย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณ1 เดือน อันนี้ถือว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ ไม่กลัวผีนะ พอเห็นได้ยินมีประตูเปิดปิดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับเป็นคนทั่วไปก็หลอนแล้วบางคนแค่นิดๆหน่อยๆก็ไม่กล้าอยู่แล้ว นะครับ กลัวผี หลังจากที่ครอบครัวนี้นะ อยู่ได้1เดือน สมาชิกของครอบครัวก็เริ่มมีอาการผิดปกตินะครับ พ่อของบ้านนี้เริ่มป่วยกระทันหัน เป็นไข้สูงแล้วก็เจ็บป่วยอย่างรวดเร็ว ส่วนแม่ รู้สึกเหมือนมีใครมาจับแขนตอนนอน และเจอรอยแดงตามร่างกายด้วย ส่วนตัวลูกสาว บางครั้ง ก็หายตัวไปครู่หนึ่ง แม้ยังอยู่ในบ้านก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เพื่อนบ้านหลายคนได้เล่าว่า มีเงาดำๆวิ่งไปวิ่งมารอบบ้านตอนกลางคืน และเคยเห็นหน้าผู้ชายสูงใหญ่ แต่งชุดเก่ากว่า70ปี มองออกมาจากหน้าต่าง ครอบครัวนี้ก็พยายามหาทางแก้ไขนะครับ พาแม่ชีมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ และอัญเชิญสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้าน แต่ปรากฏว่า เมื่อทำเสร็จไปแล้วก็ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น นะครับ พิธีบางครั้งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก เช่น เสียงประตู ปิดนะครับไม่ได้พิมพ์เปิดนะเสียงประตูปิดอย่างแรง และของตกจากชั้นบนเอง มีครั้งหนึ่ง พ่อของครอบครัวเนี่ยก็พยายามเข้าไปซ่อมหลังคา เขาได้พบว่า มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงเด็กเล็ก ดังรอบๆบ้าน คงไม่ใช่หัวเราะแบบผีเงี้ยหัวเราะสนุกสนานนะครับผม ก่อนเขาได้ยินเสียงนะ ดังรอบบ้านเลย จนแทบจะหมดสติ และ เขาได้ตกจากบันได ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับผม หลังจากนั้น ก็มีเหตุการณ์รุนแรง ที่บ้านเนี่ยบางครั้งก็จะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเองนะครับแบบไม่มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเลย มันเป็นไปได้ แล้วสมาชิกในบ้านรู้สึกเหมือนมีใครมาจับขา หรือผลักจนเกือบล้ม ถ้าให้ทุกคนไปอยู่บ้านอย่างนี้เอาไหมครับ หลายคนที่พยายามเข้ามาช่วยนะครับ เช่นญาติ และช่างซ่อมบ้าน ต้องออกไปกลางคันเพราะมีเสียงกรีดร้องในห้องนะครับ และรู้สึกเหมือนมีใคร ตามอยู่ 6 เดือนที่ พวกเขาได้ย้ายมาอยู่ มีเหตุการณ์สยองขวัญหลายครั้ง เช่น พ่อของครอบครัว เสียชีวิตด้วยโรคประหลาด หลังจากป่วยแค่ไม่กี่วัน นะครับ ส่วนแม่ต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติเนื่องจากโดนผลักตกบันไดหลายครั้ง ส่วนลูกสาว ไม่สามารถนอนคนเดียวในบ้านได้ ต้องอยู่กับญาติ ความหลอนเริ่มมา เพื่อนบ้านเก่า ได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งมีนักสำรวจป่าที่เข้ามาเก็บข้อมูลประสบการณ์ พวกเขาได้เห็นเงาของผู้ชาย สูงใหญ่ยืนกลางบ้านพร้อมเสียงบอกว่า ออกไปซะ ถ้าไม่อยากตุย นักสำรวจ ออกจากบ้านทันที นึกว่าจะแน่ นึกว่าจะอยู่สำรวจต่อ ครอบครัวนี้ได้ตัดสินใจขายบ้านทิ้งครับผม และ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ชาวบ้านหลังนั้นปัจจุบันยังว่างเปล่าครับผม แล้วก็บ้านที่คนพวกกลุ่มนี้มาเช่าเนี่ยยังว่างเปล่านะครับ หลังจากย้ายออกไปแล้วก็ ชาวบ้านเรียกกันว่า บ้านอาถรรพ์ ผู้เชี่ยวชาญบางท่าน เชื่อว่า บ้านนี้ อาจมีพลังงานจากเหตุการณ์ความตุยหรือมีผู้เสียชีวิตในอดีต หรือมีสิ่งที่เรียกว่า วิญญาณที่ยังผูกพันกับสถานที่ สวัสดีคุณแอนครับขอบคุณใจส้มนะครับ ทำให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่ เกิดอันตราย บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ ทุกคนได้อะไรบ้างฟัง เรื่องผีเรื่องนี้แล้ว บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้เขาสรุปมาเป็น3ข้อ เขาบอกว่า ข้อ1การอยู่อาศัยบ้านที่มีประวัติอาถรรพ์ หรือการเสียชีวิตรุนแรง โดยไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัด เขาก็เลยมาเจอบ้านแบบนี้นะ เพราะว่า สิ่งที่ เป็นบ้านอะไรพวกเนี้ยนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นพื้นที่อาถรรพ์ถ้าเกิดมีคนเสียชีวิต หรือมีเหตุการณ์รุนแรงร้ายแรงในบางครั้งผีเนี่ย คือเขาเรียกว่าบางครั้งตายก่อนอายุขัยเสียชีวิตก่อนอายุขัยนะครับ ยังไม่ไปไหน แล้วถ้าเป็นทั่วๆไปที่ ชาวพุทธก็คือจิตสุดท้าย คิดถึงอะไร ก็จะไปอยู่ตรงนั้น แต่ ตรงนี้ผมมองงี้นะฟังนะ ถ้าผู้เสียชีวิตมีบุญ นึกถึงดีสิ่งดีๆทำบุญตุนไว้ ใจผมอยากให้เป็นประเภทแบบว่า ไม่ว่าก่อนตุยจะคิดอะไรหรือจะตุยลักษณะไหนแต่เมื่อ ออกเป็นวิญญาณออกมาแล้ว น่าจะไปขึ้นสวรรค์สุขสบายไปเลย ซ้อมมิ้วเคคองมะนาวหวานคิดเหมือนกันบ้างไหม
อืมแต่ละประเทศเขามีวิญญาณของเขาละอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแค่ว่า วิญญาณของเขามาแบบไหนแค่นั้นเอง
ไม่คนที่ตุยเนี่ยสมมุติว่าเขาตุยไม่ว่าอุบัติเหตุหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาเป็นคนดีเขาทำบุญไว้ ตุยแล้วน่าจะให้เขาให้จิตวิญญาณไปขึ้นสวรรค์ไปเลยไปสบายเลยจริงไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ตามห
ถ้าเขาคิดดีทำดีมาตลอด
ลักศาสนาเขาบอกว่าอยู่ที่จิตสุดท้ายว่าคิดถึงเรื่องอะไร คิดถึงอะไรบางครั้งก็ไปเป็นแบบนั้น
อ๋อ อ๋องั้นก็เหมือนนักข่าวคนไทยบ้านเราที่เป็นข่าวดังช่วงหนึ่งตะกี้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นข่าวดังผมมองว่าเขาเมาหรือเปล่า ใช่ไหมเมาด้วยเปล่า ปกติ
เมาด้วยแล้วก็อาจจะแบบน้อยใจอะไรด้วยใช่ไหม
อืม คือมันก็เป็นไปได้เพราะว่าบางคน เซนซิทิฟอ่อนไหวในเรื่องบางเรื่องที่ มันไม่เหมือนกันว่าจะเซนซิทิฟอ่อนไหวเรื่องไหนนะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจิตเขาจะเป็นแบบไหนอะคะอาจารย์
ก่อนตุยเขาร้องอะคงทรมาน เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่า มันเป็นข่าวเป็นอะไรแต่เราคุยไม่อยากจะเจาะลึกเผื่อ ถ้าเราพูดไปแล้วมัน
แต่สงสารน้องเขานะ
ไม่ใช่ไม่ถูกเดี๋ยวจะไม่ดีเข้าใจนะ สมมุติบอกโอ๊ยยังวนเวียนอยู่เลยอ้าวเกิดวิญญาณเขา ไปผุดไปเกิดแล้วอะใช่ไหม
อ๋อคือหมายถึงว่าหมดเวรหมดกรรมของเขาจริงๆ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าเขาคิดทำแบบนั้นเอง มันมีด้วยเหรอคะพระอาจารย์ที่แบบว่า คิดตัวตัวเองแล้ว
มีอย่างเงี้ยอย่างบางคนแบบดื่มเหล้าอะไรเงี้ยขาดสติเงี้ยใช่ไหมครับผิดศีลเงี้ย
มัน อ่ะฮะ
อาจจะกระทำไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้จริงไหมกำลังมึน
อ่าฮะ แล้วก็คือ บุญวาสนา เขาเรียกว่าอะไรวะ คือหมดเวรหมดกรรมของเขาในชาตินี้แล้ว
Hello Marius
สวัสดีค่ะคุณส้ม
ใครเคยเจอผีขึ้นมาคุยได้เอายังไม่เสร็จเดี๋ยวสรุปให้ฟัง Hello Marius
Hi hello my friend
ก็
นั่น
เขาก็สรุปว่า อย่าไปอาศัยบ้านที่มีประวัติอาถรรพ์หรือมีการเสียชีวิตแบบรุนแรง โดยไม่ตรวจสอบให้แน่ชัด ที่เขาสรุปมาหนึ่งนะ ข้อ2การทำพิธีบางครั้ง ไม่ได้ช่วยแต่อาจจะไปกระตุ้นพลังงานลึกลับ และข้อ 3อันนี้อ่านตามที่ผมไปค้นคว้ามานะ
หืม
ข้อ3ถ้าสถานที่ใดมีสัญญาณลึกลับต่อเนื่อง การย้ายออกคือทางเดียว ที่จะรอด เรื่องนี้ก็จบประมาณนี้ครับผม
อ๋อตายละงั้นไม่ย้ายบ้านละตอนแรกคิดว่าบ้านที่เช่าอยู่เนี่ยค่ะพระอาจารย์ มันแพงเนาะหมายถึงว่า ถ้าเราจะมีภาระอื่นหมายถึงว่าอาจจะไปซื้อลงซื้อรถซื้อลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีภาระเพิ่ม อ่ะจุดที่อยู่เนี่ยคือค่าเช่ามันก็ ระดับหนึ่งอะ
อืม
ก็เกินครึ่งหมื่นแล้ววะ แต่เพื่อนๆก็แนะนำว่าเอ้ยทำไมไม่ไปหาซื้อบ้านเอง ซื้อบ้านเองมัน
อืม
ว่ามันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่แต่
สวัสดีน้องอัจจิมาครับผมขอบใจมากครับ
เคยไปยื่น แต่คราวเนี้ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งพระอาจารย์มันสวยมากแต่ มันเป็นบ้านสวนอ่ะพระอาจารย์ แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูเนาะโอ้ใต้ถุนก็โล่งดีหรอกว่า
อืม
แต่ข้างบนก็เป็นบ้านไม้มันรู้สึกวังเวงวังเวงยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม
ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ชอบบ้านไม้แต่บ้านสองชั้นน่ะเอออันนี้โอเคเออเพื่อที่ว่าให้น้องหมามันวิ่งเล่นได้อะไรเงี้ย
อืม
<sighs> คิดแล้วคิดอีกอยู่เนี่ยตอนนี้เขาก็ยังว่างนะว่างมาเกือบปี
อืม
โอ้ย เข้าอยู่ก็แค่7,000อ่ะ เออ
คนที่รู้ว่าห้องนี้สมมุติอยู่หอ หรือบ้านนี้เคยมีคนตุยเคยมีเหตุการณ์ และกล้าเข้าไปอยู่ได้นี่ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับจริงไหม
โอ้ อันนี้ก็พอละกัน
น้องอัจจิมา
ถ้าไปอยู่กับเขาแล้วเขาให้
สมมุติว่าน้องอัจจิมามีคนให้ไปอยู่ฟรีบ้านหนึ่งเขาตุยยกครัวสมมุติ5ศพ5สภเนี่ยเอาไหม
โอ้โห ไม่เลยค่ะปฏิเสธด่วน
แถมตังค์ให้ด้วย เดือนละ5,000
ฮะ500ก็ไม่
โอ้ยร้อยเดียวเอาแล้วค่ะ
50,000 ก็ไม่อยู่ค่ะ
<chuckles>
ร้อยเดียวก็ไม่เอาแล้ว โอ้ มันดูแปลกๆนะฮะมันดูแปลกๆไม่ไหวกะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตอนกลางคืนมาได้ยินเสียงตำครกเอ่ยก๊อกน้ำเปิดเอ่ย ไม่เอากะ
ก็ที่ผมเคยเล่าไปอะวันนั้นน่ะ ที่ อยู่หอแล้วห้องนี้เขาปิดตายมานาน แต่มีพี่คนหนึ่งเขามาขอเช่าเขาบอกเขาเคยอยู่มา2ปีแล้วเขาก็ออกไป อยู่ที่บ้านเพราะว่าเหมือนมีแม่ต้องดูแลตอนนี้พอแม่เสียปุ๊บเขากลับมาเช่าต่อ ผมเคยขออยากจะขอเอ๊ะทำไมห้องนี้ถึงล็อก ตอนแรกเจ้าของหอไม่บอก มารู้ในภายหลังอ๋อเขาบอกว่าโชครู้ไหม ห้องเนี่ยถามรุ่นพี่รุ่นพี่เรียนดนตรีไทยผมสากล รุ่นผมก็ถามพี่มีอะไรแล้วทำไมพี่ถึงได้อยู่อะ พี่อยู่มานานยัง คือแต่พี่คนเนี้ยเขาก็เหมือนมีความเป็นธรรมะธัมโมอยู่ในตัวนะ เออเขาเป็นคนชอบทำบุญ แล้วเหมือน อาจารย์เจ้าของหออาจจะถูกชะตาหรือมีอะไรบางอย่างซึ่งเขารับรู้ เขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเกิดอะไรพวกผมอยู่ในหอนี่เขาไม่พูดอะไรเลย เขาเงียบกิ๊บพอถามว่า ห้องนี้อะไรยังไงแกก็บอกว่าเก็บของ ไม่ให้คนเช่าห้องนี้ไว้เก็บของ แต่จริงๆไม่มีอะไรอ่ะเขาบอกปัด จนพี่คนเนี้ย เรียนจบผมก็บอกพี่ช่วยบอกอาจารย์เจ้าของหอหน่อยว่า ตอนนั้นผมเรียนปริญญาตรีในกรุงเทพนะแถวสี่แยกบ้านแขก ช่วยบอกหน่อยว่าเดี๋ยวให้ผมมาอยู่แทนนะ ตอนนี้ก็ มันก็จะมีบางข่าวซึ่ง พี่เขาก็เหมือนไม่อยู่ห้องแล้วเขาเหมือนโชคมานอนห้องพี่ไหมเย็นนะอะไรเงี้ย แล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของหอเขาบอกว่า เดี๋ยวเธอลองอยู่ก่อน ถ้าเธออยู่ได้เดี๋ยวค่อยว่า ผมก็โอเคครับโอเคแกก็เหมือนบอกว่าอย่าเพิ่งย้ายของมาให้ไว้ที่ห้องเดิมก่อน คือมันคล้ายๆกับมีในอดีตหลายๆคนซึ่งเข้าไปพักเนี่ย แล้ว อยู่ไม่ได้ นะ ปรากฏตอนผม เข้าไปพักแล้ว ช่วงหนึ่งก็เหมือน มีคนมาพูดคุยมาเคาะประตูมาเรียก ผมก็เปิดประตูไปเอ๊ะใครมาเรียกไม่เห็นใคร วันแรกๆไม่เห็นใคร แต่พอถึงณวันหนึ่งน่าจะเป็นวันโกนหรือวันพระนี่แหละ คือแล้วแรงขนาดนี้แล้วบางครั้งแบบอย่างนี้นะประตูเปิดเอง ทั้งที่ผมก็ล็อกไว้ประตูเปิดเอง มันเป็นประตูแบบลูกบิดอะ ลูกบิดเป็นสี่เหลี่ยมๆอะไม่ใช่แบบ กลมๆนะเป็นลูกบิดแบบ ที่จับที่บิดมันจะเล็กๆอะแล้วก็มีที่สวมกุญแจเป็นเหมือน กลอนแบบโบราณโบราณหน่อยอะนึกออกไหมเป็นกล่องๆอะกล่องสี่เหลี่ยมอะ แล้วจะมีตัวลูกบิดยื่นออกมาหน่อยหนึ่งเป็น ประมาณ นิ้วหนึ่งไว้หมุน ปรากฏวันนั้นเขาก็เข้ามา ผมก็เอ้าเฮ้ย คุณน้าเรียกเขาคุณน้าหรือคุณพี่ เอ้ามาจากไหนครับแล้วทำไมเข้ามาในห้องผมล่ะ เขาบอกนี่ห้องผม ผม เช่าห้องนี้นะครับ เนี่ยผมอยู่ห้องเนี้ยแหละ คุณน่ะมานอนห้องผม ผมก็เลยมันรู้โดยเซนส์ผมถามว่า เรียกเขาน้าหรือพี่มั้ง น้าอาจจะเรียกคุณน้าแล้วคุณน้า อยู่ห้องนี้ ทำไมผมไม่เคยรู้เลยครับไม่เคยเห็นเลยครับ เขาก็พูดอะไรบางอย่างนี้ผมก็ถามเขาตรงๆนะ แล้วผมรู้โดยเซนส์แล้วว่าผมเจอผีแล้วเจอผี ถึงบางอ้อแล้วว่าโอ้ทำไม เจ้าของหอเขาจึงอาจารย์เจ้าของหอเขาจึงไม่แบบ ไม่บอกไม่กล่าวแล้วก็ ให้ผมมาลองนอนดูก่อนยังไม่ต้องขนอะไรมานะผมก็ย้ายมาแล้วแหละผมบอกเอา ช่วงนั้นผมก็เลย แต่ผมก็ยกมือเป็นมีสัมมาคารวะแล้วผมถามว่า ผมมาพักห้องเนี้ย ได้ไหมครับอนุญาต มันเป็นเซนส์ที่รู้ว่า เขาคงอยู่ห้องนี้แหละคงตุยห้องนี้แหละ ซึ่งเขาก็เหมือนยิ้มให้ผมแล้วเขาบอกว่าผมเป็นคนดี เขาชอบผม ได้ ให้อยู่ในห้องนี้นะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งพอหลังจากนั้นผมก็คุยกับเจ้าของหอ ว่าผมเจอผู้ชายคนนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ แกฟังแล้วแกอึ้งเลยแกเหมือน น้ำตาคลอเบ้าจะร้องไห้ ผมก็ เป็นอะไรจานเป็นอะไร เป็นผู้หญิง แกเหมือนประมาณว่า แล้วผมก็ถามแกด้วยว่า เขาเป็นอะไรเสีย แกก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้สิ่งที่ผมถามเนี่ย แกเหมือนประมาณนี้ว่า ยังอยู่อีกหรอ ยังไม่เหมือนไม่ไปผุดไปเกิดหรือยังไม่ไปไหนอีกหรอ นานแล้วหลายสิบปี นะครับ สุดท้ายผมก็ รับรู้อะ คืออย่างนี้ ผมจะถามว่าเสียเพราะอะไรเนี่ย อาจารย์ผู้หญิงบอกว่าถ้าเธอถามเนี่ยฉันจะไม่ให้เธออยู่ แสดงว่าก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรซึ่ง ไม่น่าจะสู้ดีสักเท่าไหร่ ขอบใจมากครับน้องอัจจิมา คือมารู้ในภายหลังประมาณนี้นะครับว่า เหมือนแกเครียดๆอะไรอ่ะแล้วก็ น่าจะดูดบุหรี่จัดแล้วก็ ดื่มเหล้าด้วย จนน่าจะเป็นเหมือนพิษสุราเรื้อรัง อันนี้ขออนุญาตเล่านะครับผมถ้า ยังรับรู้นะครับแต่ก็ขอแผ่อุทิศบุญไปให้นะครับขออนุญาตนะครับ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นน่าจะเป็น ตุยเพราะว่า ดื่มเหล้ามาก จนเสียชีวิต ประมาณนี้ ก็ ผมก็ถามเหมือนกัน ว่า คุณน้า แล้วคุณน้ามาแล้วจะมาอีกไหมแล้วจะเข้ามานอนห้องนี้อีกไหม เหมือนเขาก็บอกว่าผมมา คราวนี้เดี๋ยวต่อไปก็ไม่มาแล้วนะไม่มาแล้วมาวันนี้ครั้งสุดท้าย ผมก็พยายามตั้งจิตแผ่บุญเพราะผมชอบทำสมาธิ นะครับชอบปฏิบัติธรรม จะภาวนาตอนนั้นภาวนาสมาระหังแล้วก็ คือชอบฟังธรรมะชอบช่วงนั้นเป็นวัยรุ่นที่แบบ ชอบแบบแนวพระผงพระป่าพระอะไรเรื่องลึกลับ จริตจิตใจผมชอบเรื่องลึกลับครับเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยอะไรพวกนี้นะ ก็เนี่ยแหละก็ประมาณนี้แหละที่ผมเจอผีที่ห้องเนี่ยแล้วก็ เห็นชัดเจนเลย ตอนที่แกมาที่เป็นวิญญาณของผีผู้ชายเนี่ย นอนพัก พอถึงระยะหนึ่งแกก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับ ต้องไปแล้วนะไอ้หนุ่มไม่รู้เรียกผมว่าหนุ่มหรืออะไรนะ ไปก่อนนะอะไรนะ เหมือนฝากหอด้วยฝากอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะไปช่วยดูแล ผมก็อยู่ต่อนะไม่ย้ายไม่อะไร แล้วก็ไปอยู่หอในชีวิตในกรุงเทพนี่ ประมาณสัก3จุด ก็มีสัมผัสผีเจอผีแต่ก็ ไม่ประเภทแบบตกใจวิ่งหนีออกมาอะไรไม่มี อาจจะมา อย่างมากก็ ออกไปอาบน้ำบางหอไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับหอรวม มีห้อง20ห้องอย่างเงี้ย20ห้องเยอะอยู่ พออาบน้ำเสร็จสมมุติเจอผีในห้องนี้ เคยไป หอแชร์กับเพื่อนนอนห้องเดียวกันเล็กๆนะตอนเรียน เจอผี มันไปเล่นดนตรีมันยังไม่กลับไปทำงาน ก็เจอมานอนข้างๆนะครับ แล้วก็มีหมายปองร้ายผมก็มี จะมาบีบคอจะมาทำให้ผมตุย จะมาแบบ ทำร้าย แต่ด้วยบารมีและก็บุญของพุทโธตอนนั้นสัมมาระหังสัมมาระหังพระพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็บอกทุกคนนะถ้าเรา อยู่ในคุณงามความดี คนดีผีคุ้มอันนี้ผมเชื่อนะแล้วก็ คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะเป็นเกราะแก้ว ปกปักดูแล ตัวเราเองถ้าเราปฏิบัติทำความดีนะครับ สร้างบุญไปด้วยนะ เนี่ยประมาณเนี้ยที่เจอผี แต่ก็ไม่ย้ายไม่อะไร ครับ พอไปเรียนกลับมาก็มาอีกแล้วบางครั้งก็จะทักทายผีด้วยว่า ยังอยู่ไหม ขออโหสิกรรมนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่บุญให้ ใครเจอผีพยายามแผ่อุทิศบุญให้ผีตนนั้นๆไปนะ แล้วเดี๋ยวเขาได้รับบุญเขาก็จะขอบใจเราขอบคุณเราแล้วเขาก็ เลื่อนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ ถ้าเราหมั่นปฏิบัติธรรม ชอบทำบุญสร้างกุศลเนี่ยถึงจุดหนึ่งเขาก็จะขอบคุณเรา อมยิ้ม ไปแล้วนะอะไรเงี้ย ขอบคุณขอบใจถ้าเป็นอายุน้อยกว่าขอบใจมากที่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้อะไรต่ออะไรเราก็แผ่บุญไปช่วยเขา เขาก็ไปสบาย ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้